ดูร้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TrangKhe Fishing นะครับ EP นี้เราก็มาอยู่ใต้สะพานนะครับเกิดจากจะตกปลาหวันเที่ยงๆนะครับเลยต้องหาใต้สะพานสิงกันนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพาน ปากคลองนะครับ เป็นสะพานข้ามคลองนะครับหมายน้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ แต่เราก็จะลองมาหากระสูบดูนะครับเพราะว่าห่างหายจากการหากระสูบไปหลายคลิปแล้ว คลิปนี้ก็หวังว่าอาจจะได้ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะอาจจะได้ไซบอสหน่อยหวังว่านะครับ ถ้าคลิปนี้ได้ on air ก็แสดงว่าได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ on air ก็แสดงว่าอดครับ ยังไงเราจะเอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับเนื่องจากว่าสภาพหมายเป็นหมายน้ำเชี่ยวนะฮะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ ปลั๊กนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ตีไปตามพื้นที่ที่เป็นน้ำนิ่งๆ กระสูบเป็นปลาน้ำไหลแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่น้ำไหลตลอดเวลานะครับไปชมกันครับผม บริเวณน้ำนะน้ำนิ่งๆ นู้นนะฮะอาจจะไม่ต้องแรงมากนะครับ ขว้างหาบริเวณน้ำที่นิ่งๆปลากระสูบเป็นปลาน้ำไหลนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไหลอยู่ตลอดเวลา เขาต้องมีพื้นที่ที่แบบ เหมาะสำหรับการมี strike zone สำหรับ จับลูกปลาบ้างอะไรบ้างนะครับ ขว้างเลย บริเวณนี้น้ำจะนิ่งนะฮะ ก็ น้ำไหลพาเหยื่อเข้ามาติดครับ ติดกิ่งไม้ครับผม <laughs> โอ้สดจริงนักเลย ไหนดูดิ นี่ครับมี FC <laughs> ยิ้มใหญ่เลย <laughs> นี่ฮะเราก็เริ่มจากเหมือนเดิมครับคอยไปตรงจุดน้ำสวยๆตรงนั้นนะฮะแล้วก็ลากมา วันนี้เราก็มี FC นะครับ นี่ <laughs> FC อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> อยู่วัดใกล้ๆนะครับตรงวัดปากคลองนะครับ อุปกรณ์วันนี้ที่เราใช้นะครับท่านผู้ชมเราก็ใช้เริ่มจาก ลอกเลยนะกันครับลอกเป็นเจ้า คากาต้าคอนเควสนะครับ BFS นะครับสาย PE 0.6 นะครับ สายช็อคหน้าก็ 12 ปอนด์นะครับเล็กๆแล้วก็เป็นเหยื่อปักนะครับ วันนี้เราจะเน้นเหยื่อปัก น้ำตื้นกันนะครับเนื่องจากว่าน้ำแรง เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ปลากระสูบเป็นปลาน้ำไหลนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไหล ตลอดเวลานะครับ เขาก็มีแอบบ้างหลังหินหลังอะไรนะ พยายามมาลากมา อะไรเนี่ย ลองขยับดูนะครับ ยื่นทางหน่อยขยับไปนู่นก่อน ขยับเปลี่ยนตำแหน่งมานะ เลาะริมดู ตัดแล้วนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ลากยาวเลย ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังมุดอยู่นะฮะ ยังมุดอยู่นะฮะ ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมนะ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม ยังไม่ยอมยังไม่ยอม เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ยังไม่ยอมยังไม่ยอม เต็มเต็ม ได้ปลากระสูบครับ ยังไม่ยอมยังไม่ยอมปล่อยคอยอมก่อนครับ ยังไม่ยอมครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับผม ปลากระสูบครับ กิน เบ็ดง้างเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ ดูสภาพนะครับ เนี่ยครับดูสภาพเบ็ดครับโอ้โหโหดร้ายมากเลยครับ ก็หมดเวลาแล้วนะครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ได้สมใจครับได้ บอสกระสูบสมใจนะครับไม่ได้เจอมานาน ก็ได้เจอแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม TrangKhe Fishing เป็นอย่างดีนะครับผม EP หน้าเราจะพาท่านไปไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่พาไปแน่นอนนะครับ ยังไงก็ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ